ผจญภัยไปด้วยกันกับโปเกมอนประเภทความมืดและประเภทแฟรี่ กับกิจกรรมใหญ่อย่าง PokemonGO ไวลด์แอเรีย ปี สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นของทุกวัน พบกับโปเกมอนเปิดตัวใหม่ โปเกมอนเจ้าเล่ห์เบโรบาและเล่ารายการอย่างกิโมและโอลังเกะ โดยในกิจกรรมนี้มีการหมุนเวียนชั่วโมงโปเกมอนสลับกันกับประเภทแฟรี่และความมืด ซึ่งเบโรบาก็จะอยู่ทั้ง สอง ชั่วโมงเลยสำหรับ Battle Max จะมีโอลองเกะกิกาแม็กบอสสามดาวคิเทรุกุมะสวมผ้าคลุม บอสห้าดาววันเสาร์เคเซเรียชาโดบอสห้าดาววันอาทิตย์ดาร์กไรชาโดพิเศษการตีบอสและ Battle Max มีโอกาสได้พื้นหลังพิเศษด้วย นอกจากนี้ยังพบกับโปเกมอนทรงพลังในธรรมชาติ ที่วันเสาร์และวันอาทิตย์จะไม่เหมือนกัน และยังสามารถเปิดน้ำหอม เพื่อช่วยหาโปเกมอนทรงพลังได้ด้วย การฟักไข่ ห้า กิโลเมตร จะมีมาเนเน เมกุโรโกะ โคมาทาน่า เมเลซี่ เบโรบา และคานุจัง โบนัสอีเวนต์ไม่จำกัดบัตรตีบอสระยะไกล ใช้ ที เอ็ม ท่าชาร์จลืมท่าระเบิดอารมณ์ได้ บัตรตีบอสฟรีสูงสุด สาม ใบจากการหมุนแผ่นภาพยิมต่อวัน ขีดจำกัดการรวบรวมอนุภาคแม็กรายวันเพิ่มเป็น หนึ่งพันหกร้อย และถ่ายภาพ Go Snapshot จะเจอสไปได้ สาม ครั้งต่อวันท่าโจมตีเด่น จับหรือวิทยาการจะได้ท่าโจมตีเด่นได้แก่ เกนหลับกาล่าได้ไวโวลเซอร์ไนได้ซิงโครนอยแอปโซได้เหวี่ยงกระเด็น กาเบียสได้พลังปัตตภีคิเทรุคุมะสวมผ้าคลุมได้ Drain Punch ทาจิฟุซาคุมะได้ Blocking และมาสเคเนียได้ Hard Punch สุดท้ายเส้นทาง Route ถ้าสำรวจเส้นทางจะเจอโปเกมอนได้ถี่ขึ้น และได้รับลูกอมจากคู่หูเพิ่มเติมด้วย ขอให้สนุกกับกิจกรรมใหญ่สุดปัง อย่าง GoWildArea ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเจอกันนะครับ